คนจ๋านี่นี่นี่เออัดใหม่เออัดใหม่มาใกล้ๆมันดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูมันคลานดูมันคลาน ตึกกระตึกกระตึกกระตึกนั่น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 มันอาบแดดอยู่นะเขาทุกคน มันจะกัดเอไหมอะ มันจะกัดเอไหมคะ เอจะนั่งตรงนี้นะดูสิใกล้ๆเลยทีนี้ใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนดู ดูดูโอ้ตัวมันใหญ่มากเลยอะ ดูสิ นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปไหน อยากให้มันหันหน้าหันตามาหาเอจังเลย หรือว่าเอจะเดินไปตรงไหนวะ นี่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 มันชะเง้อมันชะเง้อทุกคนดูสิดูสิ นั่นนั่นนั่นมันไปแล้ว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 ตึกกะตึกกะตึก ดูสิมันน่ารักจังเลยทุกคน ดูค่ะทุกคน มันน่ารักอะ ดูสิ มันจ้องมันจ้องมันจ้องนกมันจ้องนกมันจะกินนกเหรอ อ๋อนกนก อ๋อนก นกดึงอะไรไม่รู้หนีมันแล้วอ่ะดูดิ สวยมากเลยอะ